สวัสดีจ้า พี่ภาคภูมิ พี่หวาน วันนี้แม่น้องมิ้นก็มาดูไร่นะจ๊ะ ไถเสร็จแล้ว เพิ่งจะไถเสร็จเมื่อสองวันที่แล้ว ก็รถไถเพิ่งจะว่าง ก็เราก็เตรียมรอ แม่น้องมิ้นจะผึ่งดินประมาณสัก หกเจ็ดวัน ให้ ให้ดินแบบ แบบไถเสร็จแล้วเราก็ปล่อยผึ่งไว้ให้ฆ่าเชื้อโรคให้เรียบร้อยก่อน อันนี้หลัก หลักที่สองก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะผึ่งดิน ดินไว้ประมาณ หกเจ็ด วัน รอฝนตกจ้ะ ถ้าฝนตกดินเปียกเมื่อไหร่ แม่น้องมิ้นก็จะเอาตะไคร้มาปลูกเลย ปลูกตะไคร้ก่อนปีนี้ทำไม่ทันเพราะว่าใกล้สิ้นปีแล้ว แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า